ช่วงเช้าของวันเสาร์ผมเดินทางเข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยรถไฟที่ผมรักอีกครั้ง เมื่อเดินทางมาถึงสถานีรถไฟอยุธยาแล้ว ผมก็เลือกที่จะเช่ามอเตอร์ไซค์ในราคา สองร้อย บาท เพื่อที่จะเดินทางได้สะดวก อีกทั้งยัง save ค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลาได้เป็นอย่างดี สถานที่แรกที่ผมมาเยี่ยมเยือนก็คือวัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นวัดที่ผมเคยมากับเพื่อนเมื่อหลายปีก่อน วัดมหาธาตุนี้เป็นหนึ่งในวัดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา เพราะเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร อีกทั้งยังเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายคามวาสีอีกด้วย วัดแห่งนี้จึงได้รับการก่อสร้างและดูแลตลอดเวลา จวบจนถูกทำลายและถูกทิ้งร้างลงหลังเสียกรุงครั้งที่สอง นี่ก็คือเศียรพระพุทธรูปในรากต้นโพและก็คงจะเป็นไฮไลท์สำคัญณวัดแห่งนี้ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมาก เยี่ยมชมวัดแห่งนี้เสร็จแล้วผมก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไปต่อ ใช้เวลาไม่นานมากผมก็เดินทางมาถึงวัดพระศรีสรรเพชญ์กับเส้นทางที่เราถามไถ่จากชาวบ้าน วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณอยุธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพระศรีสรรเพชญ์นี้เอง มีจุดที่น่าสนใจที่สำคัญคือ เจดีย์ทรงลังกาจำนวนสามองค์ ที่วางตัวเรียงยาวตลอดทิศตะวันออกและทิศตะวันตก
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัด เอ่อวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ พอมาดูจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่า วัดนี้แบบใหญ่มากเลยนะ แบบมีคล้ายๆกับเป็นเจดีย์ที่แบบเยอะมากเลยอะแต่ที่เห็นเด่นชัดน่าจะเป็น เจดีย์เจดีย์ที่แบบใหญ่ๆอะสามสามเจดีย์นะครับ ก็เป็นวัดที่สวยมากเลยครับ เป็นโบราณสถานที่ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนลองมาดูนะครับ แต่อากาศจะร้อนนิดนึง
ถัดมาไม่ไกลจากวัดพระศรีสรรเพชญ์มากนัก ก็จะเป็นวิหารมงคลบพิตร ภายในวิหารนี้เองก็จะมีพระพุทธรูปประธานขนาดใหญ่ที่เสียหายตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง แต่ได้รับการบูรณะใหม่ทั้งหมดด้วยทองสำริดหุ้มทองตามปัจจุบัน ใช้เวลาไม่นานมากผมก็แว้นมอเตอร์ไซค์มาที่วังช้างแลเพนียด เพื่อมาลองนั่งช้างดูสักครั้งในชีวิต
ไหนๆเราก็เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันแล้วเราก็ เราก็คงจะ ไม่พลาดการนั่งช้างเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกัน
ค่าขี่ช้างชมเกาะเมืองอยุธยาก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท ผมเองก็เลือกในราคานี้พร้อมกับเวลานั่งช้างประมาณสิบนาที ตามคำบอกกล่าวของพี่ๆที่ดูแลช้าง
ครั้งแรกในชีวิตของการนั่งช้างครับ โอ้น่ากลัวมาก เป็นเสียวๆ
การนั่งช้างครั้งแรกในชีวิตก็ทำเอาผมหวั่นๆอยู่บ้างกับความสูงที่ไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่นัก
พี่ครับ ทำงานอย่างนี้มานานหรือยังครับ อ๋อนานแล้วใช่ไหมครับ
ช้างตั้งแต่มันเล็กจนโตครับ
อะไรนะครับพี่
จับช้างตั้งแต่ยังเล็กๆจนถึงปัจจุบันนี่ครับ
โอ้ ยี่สิบปีได้ใช่ไหมครับ
ยี่สิบกว่าแล้วครับ ปีได้แล้ว
โอ้ พี่พูดอีสานได้ไหมครับ
คนอีสานนี่แหละครับ
โอ้คนอีสานเปล่าครับ โอ้ผมคนอีสานด้วยกันครับ
คนทางไหนเนาะครับ
ผมคนยโสธรครับไอ้ ไอ้คนสุรินทร์เปล่าครับ โอ้
เป็นคนสุรินทร์แล้วอยู่นี่
ครับ เอ้ย
ใช้เวลาซึมซับกับบรรยากาศบนหลังช้างได้สักพักหนึ่ง พี่คนควานช้างก็พาช้างกลับไปวังช้าง เมื่อผมเองลงจากหลังช้างแล้ว ช้างตัวนี้ก็เอางวงมาสะกิดผมใหญ่เลย
อ๋อช้างมันเกเป็นด้วยเหรอ <laughs> อ๋อครับ โอเคครับ ไหนๆเราก็เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันแล้วเราก็คงจะไม่พลาดกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ตลอดเส้นทางที่ผมแว้นมอเตอร์ไซค์มา ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางเยอะมาก ผมเองก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหน ผมก็เลยเลือกที่จะมาวัดชัยวัฒนารามก่อน เพื่อมาเดินตามรอยละครชื่อดังอย่างบุพเพสันนิวาสที่มีกระแสโด่งดังเป็นอย่างมาก และมีคำติดปากที่ชอบเรียกกันว่าอเจ้าและพี่หมื่น วัดชัยวัฒนารามนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งตะวันตกนอกเกาะเมือง
แดดนี่อื้อหือไม่ต้องพูดถึงเลย ร้อนมาก แบบโอ้ร้อนสุดยอดเลยอะ
ผมแว้นมอเตอร์ไซค์ต่อมาที่หมู่บ้านโปรตุเกส ซึ่งไม่ไกลกันมากจากวัดชัยวัฒนาราม หมู่บ้านโปรตุเกสตั้งอยู่ที่ตำบลสำเภาล่ม เป็นที่อยู่ชาวโปรตุเกสซึ่งเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าสิบสี่ ปัจจุบันซากสิ่งก่อสร้างคือโบราณสถานซานเปโตร หรือเรียกในสมัยอยุธยาว่าโบสถ์เซนต์โดมินิก ซึ่งโบราณสถานซานเปโตรประกอบไปด้วยส่วนหน้าเป็นสุสานของชาวคาทอลิกคณะโดมินิกัน ส่วนกลางใช้ประกอบพิธีทางศาสนา และฝังศพบาทหลวง ส่วนด้านหลังและด้านข้างเป็นที่พักอาศัย มีการค้นพบโบราณวัตถุ โครงกระดูกมนุษย์ กล้องยาสูบ เหรียญกระสาบ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับกำไลแก้ว และเครื่องประกอบพิธีทางศาสนา เช่น ไม้กางเขน เหรียญรูปเคารพในศาสนาลูกประคำ และฝั่งตรงข้ามของหมู่บ้านโปรตุเกส ก็คือหมู่บ้านญี่ปุ่น
ป้าผมไปแล้วนะครับ ครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมมาใหม่ครับ
เมื่อเยี่ยมชมหมู่บ้านโปรตุเกสเสร็จแล้ว ผมก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไปต่อที่วัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก ผมเองก็ไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสกับวัดนี้สักครั้ง เมื่อผมเองมาเที่ยวในจังหวัดนี้แล้ว วัดใหญ่ชัยมงคลก็คงจะไม่พลาดอีกต่อไป วัดใหญ่ชัยมงคล ชื่อเดิมว่าวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าไทย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนคร ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสามภู จุดเด่นของวัดได้แก่องค์เจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปชัยมงคลพระประธานที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัด นอกจากนี้แล้ว ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ อีกด้วย วัดใหญ่ชัยมงคล เมื่อผมลองมาสัมผัสดูจริงๆแล้ว วัดนี้ใหญ่สมชื่อมากๆ อีกทั้งยังมีผู้คนให้ความสำคัญ และเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก เมื่อสัมผัสกับบรรยากาศในวัดใหญ่ชัยมงคลนี้เสร็จแล้ว ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปต่อที่ตลาดน้ำอโยธยา ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายของ plan ในทริปนี้ เมื่อพูดถึงชื่อตลาดน้ำแล้ว ผมมองว่าตลาดน้ำอโยธยาก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ไม่แพ้กับตลาดน้ำที่อื่นๆ กับบรรยากาศและการละเล่นที่สนุกสนาน อีกทั้งยังมีการนั่งเรือรับลมชมบรรยากาศภายในตลาดอีกด้วยบวกกับการแต่งกายที่ย้อนยุคเหมือนไทยในสมัยก่อน ทำให้ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้ มีชื่อเสียงและความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆ จริงๆแล้วตลาดน้ำอโยธยาผมเคยมากับเพื่อนเมื่อหลายปีก่อนแล้วแหละ แต่ผมเองก็เลือกที่จะมาเดินชิลอีกสักครั้ง แต่พอกลับมาเยี่ยมเยือนตลาดแห่งนี้อีกครั้งก็ได้พบกับผู้คนที่เดินสัญจรภายในตลาดอย่างบางตามาก อีกทั้งการละเล่นต่างๆ การแสดง การยิงปืน ก็ไม่มีให้เห็นแล้ว คงเป็นเพราะเนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด แต่เดี๋ยวก่อน แต่ก็ยังมีการละเล่นของน้องๆกลุ่มนี้อยู่นะ
ช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง
ตลาดน้ำอโยธยานี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางศิลปวัฒนธรรมไทยที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและศึกษาเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ตั้งแต่สมัยอยุธยาทางด้านการแต่งกาย สถาปัตยกรรมที่งดงาม และคงเอกลักษณ์ขนบธรรมเนียมประเพณี การละเล่น และการแสดงพื้นบ้าน ของกินของใช้ในยุคเก่า วิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไทยๆที่เรียบง่าย พอถึงเวลาตกเย็นผมก็นำมอเตอร์ไซค์มาคืนร้านเช่า และมารอขึ้นรถไฟในช่วงเวลาที่แสงแดดอ่อนๆ ตลอดเส้นทางที่เข้มข้นในทริปนี้ ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง รวมไปถึงความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตของผู้คนในชุมชน และความมีน้ำใจ บวกกับวัฒนธรรมที่มีความสวยงามของที่นี่ และตัวผมเองก็คงจะเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทางในทริปนี้ บรรจุลงในกล่องความทรงจำ และก็จะหวนกลับมา ณ ช่วงเวลาที่เราอยากสัมผัสบรรยากาศความเป็นเมืองเก่าแก่อีกครั้ง